หากเดินทางมาจากทางฝั่งพัทยา เมื่อมาถึงทางเข้าหาดวอนภา ก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาตามถนน จะมีป้ายบอกทางลัดเลาะผ่านซอยต่างๆเข้ามา หาดวอนภาเป็นหาดที่มีชายหาดไม่กว้างเหมือนหาดอื่นๆ แต่ก็มีความยาวไม่น้อย ชายหาดวอนภายาวประมาณ สอง กิโลเมตร การจราจรเดินรถแบบสวนทาง และจะมีรถจอดเรียงรายอยู่ตลอดชายหาด ซึ่งถ้าหากนักท่องเที่ยวเยอะคาดว่าการจราจรน่าจะติดขัด นักท่องเที่ยวส่วนมากจอดรถแล้วลงมานั่งเล่นชมวิว บริเวณที่เป็นเขื่อนกันคลื่น กั้นระหว่างทะเลกับถนนมากกว่าจะลงไปเล่นที่ชายหาด ที่นี่ก็มีร่มและเตียงชายหาดอยู่ไม่น้อย รวมถึงร้านอาหารต่างๆ ส่วนอีกฝั่งของถนนก็จะเป็นอาคารร้านค้าและห้องพักต่างๆ แต่นี่ไม่ใช่จุดหมายที่ลุงหมึกจะมาในวันนี้ เมื่อสุดหาดวอนภา เราก็จะเข้าสู่วงเวียนบางแสน ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของชายหาดบางแสนนั่นเอง ใช่แล้ว วันนี้ลุงหมึกจะพาทุกคนมาเที่ยวที่หาดบางแสนกันนะครับ หาดบางแสนตั้งอยู่ที่ตำบลแสนสุข อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี ห่างจากตัวเมืองชลบุรีประมาณ สิบสี่ กิโลเมตร ชายหาดบางแสนยาวประมาณ สอง กิโลครึ่ง เรียงรายด้วยทิวแถวของต้นมะพร้าว มีถนนบางแสนสายหนึ่ง ตัดเลียบชายหาดตลอดทั้งเส้น ถนนเส้นนี้เรียงรายไปด้วยร้านอาหาร ร้านขายของและที่พัก ฝั่งชายหาดจะมีร่มและเก้าอี้ผ้าใบสำหรับพักผ่อนริมหาด วางเรียงรายใต้ร่มเงาของทิวมะพร้าว เหมาะสำหรับนั่งเล่นนั่งนอนทานอาหารทะเล และอาหารประเภทไก่ย่างส้มตำที่เป็นเมนูโปรดของพวกเรา นั่งรับลมชมวิวทะเล หาดบางแสนในวันหยุดจะคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวไทย เป็นหาดที่ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมากนัก แต่เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของชาวไทย เนื่องด้วยใกล้กรุงเทพมหานคร การเดินทางด้วยรถยนต์ใช้เวลาเพียงชั่วโมงเศษเท่านั้นหาดบางแสนได้ชื่อสถานที่นี้มาจากนิยายพื้นบ้านว่า ความรักของชายหนุ่มที่ชื่อแสนกับหญิงสาวที่ชื่อสามมุก เป็นรักที่ไม่สมหวังจึงพากันกระโดดน้ำ และกลายเป็นชื่อสถานที่ต่างๆในจังหวัดชลบุรี รวมถึงศาลเจ้าแม่สามมุกที่อยู่ใกล้เคียงกันชายหาดบางแสนเป็นชายหาดที่ลงเล่นน้ำได้ หาดทรายค่อยๆลาดลง ไม่อันตราย สิ่งอำนวยความสะดวก ริมหาดที่เพียบพร้อม เช่น ห้องสุขา ที่อาบน้ำจืด ร้านสะดวกซื้อ ร่มและเตียงผ้าใบริมหาด ห่วงยางให้เช่า เจ็ตสกี บานาน่าโบ๊ท ร้านอาหารและเครื่องดื่มมีขายตลอดแนวชายหาด ไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลของย่างของทอด ส้มตำไก่ย่างอาหารตามสั่ง เป็นต้น สำหรับที่จอดรถหาดบางแสน สามารถจอดรถได้ฟรีที่ริมถนน มีแผงขายอาหารตลอดแนวชายหาด น้ำทะเลที่หาดบางแสน ในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ของปีถัดไป เป็นเวลาประมาณ ห้า เดือน จะมีความใสเหมือนกับน้ำทะเลที่หาดทรายในฝั่งอันดามัน โดยเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี นี่ก็น้ำทะเลใสแล้วสิ ไปบางแสนกันดีกว่า ขอบคุณสำหรับการรับชม หากมีคำแนะนำหรือข้อติชมประการใด ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามช่องลุงหมึกดำ เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ